เมื่อกี้ตอนวัดตัวเกี๊ยวหิวจนจะกินคนได้ทั้งตัวแล้ว
แล้วไม่บอก นาวจะได้ให้เกี๊ยวกินนาวรองท้องแทน
เฮ้ย
ทะลึ่ง
เฮ้ย
กินเกี๊ยวไหม
เกี๊ยวไหน เกี๊ยวไหน เมื่อกี้เพิ่งพูดไปนะ แล้วจะบอกว่า sapphic อะหลายๆคนนะเคยใช้มุกนี้ คือคำว่ากิน มึงกูเคยใช้ ฉันเคยแบบอยากจะกินเธอ อยากจะนู่นนี่อะมันเคยค่ะ คนทำซีรีส์แบบบทแบบเอาชีวิตจริงมาเนี่ยสุดๆ กินเกี๊ยวไหม สายตานั้นเกี๊ยวไหน
กินได้เหรอ
เฮ้อ เอ๊ะ กินเอง
เฮ้ย
กินเองไม่ให้กินแม่งแล้วแดกเองเลยแม่งเอ้ย
แล้วเมื่อกี้บอกพี่นาวกิน
เขิน
น้ำมาแล้วจ้า น้ำมาแล้วแก้เกี๊ยวติดคอจ้า
มึงน่ารักอะ
น้องเกี๊ยวพาแฟนมาด้วยเหรอจ้าวันนี้น่ารัก
ว้า ขยี้ ขยี้ จะรั่ว จะรั่วขยี้อีกว่าเขินแล้วมีคนเดินมาขยี้ ไอ้เอ้ย